สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรหลักหน่วยบน เดินต่อประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศหกสี่ มาแบ่งปันกัน <coughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ใดมีเวลาว่างจะบวกเลขพร้อมผู้คำนวณ เดี๋ยวเรามาช่วยกันบวกเลขนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม และต้องขอขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ทักทายเข้ามาพูดคุยกัน ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำหลักหน่วยบนสูตรนี้กันนะคะ เริ่มเลยนะคะ ศูนย์บวกศูนย์บวกแปดเท่ากับ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดแล้วก็ใส่แปดนะคะแปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกอีกหนึ่งเป็นสิบแล้วก็ใส่ศูนย์นะคะ <coughs> เราได้เลขหลักหน่วยบนนะคะ ก็คือแปด เก้าและศูนย์เลขที่ออกก็คือเจ็ดห้าศูนย์เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะศูนย์มาหลักหน่วยบนนะคะหกบวกสองบวกห้า หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกห้าเท่ากับสิบสามแล้วก็ใส่สามนะคะสามบวกอีกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้าเราได้เลขหลักหน่วยบนนะคะก็คือสาม สี่และห้าเลขที่ออกก็คือสี่ เจ็ด ห้าเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะห้ามาหลักหน่วยบนนะคะ สี่บวกเจ็ดบวกสอง สี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบหนึ่ง สิบหนึ่งบวกสองเท่ากับสิบสามแล้วก็ใส่สามนะคะ สามบวกอีกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้า เราได้เลขหลักหน่วยบนนะคะก็คือสาม สี่และห้า เลขที่ออกก็คือ เก้า สาม ห้าเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ ห้าบน มาหลักหน่วยนะคะ ศูนย์ บวกศูนย์ บวกศูนย์เท่ากับ <coughs> ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ก็เท่ากับศูนย์แล้วก็ใส่ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกอีกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกอีกหนึ่งเป็นสอง เราได้เลขหลักหน่วยบนนะคะก็คือศูนย์ หนึ่งและสองเลขที่ออกก็คือหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ หนึ่งบน มาหลักหน่วยนะคะ ต่อนะคะ แปด บวกแปด บวกสี่ แปดบวกแปดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกสี่เท่ากับยี่สิบแล้วก็ใส่ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกอีกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกอีกหนึ่งเป็นสอง เราได้เลขหลักหน่วยบนนะคะก็คือศูนย์ หนึ่งและสอง เลขที่ออกก็คือสาม เจ็ด สองเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะสอง มาหลักหน่วยบนนะคะ ต่อนะคะ หก บวกศูนย์ บวกเก้า หกบวก ศูนย์เท่ากับหก หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้าเราก็ใส่ห้านะคะ ห้า บวกอีกหนึ่งเป็นหก หกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด เราได้เลขหลักหน่วยบนนะคะก็คือห้า หกและเจ็ด เลขที่ออกก็คือศูนย์ สาม เจ็ด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะเจ็ด มาหลักหน่วยบนนะคะ ค่ะ งวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะ จะเป็นของงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศหกสี่ เดี๋ยวเรามาทำไปด้วยกันนะคะ ห้า บวกห้า บวกสาม ห้า บวกห้า เท่ากับสิบ สิบ บวกสาม เท่ากับสิบสาม แล้วก็ใส่สามนะคะ สาม บวกอีกหนึ่ง เป็นสี่ สี่ บวกอีกหนึ่ง เป็นห้า เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลขหลักหน่วยบน สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรเดินต่อนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ นะคะ ตัวเลขที่เราได้ไว้นะคะ ก็คือ สาม สี่ และ ห้า เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ รางวัลที่หนึ่งของเรา ต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะ การทำเทปวิดีโอนี้ เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล และเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกัน ท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้สติไต่ตองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกไปแล้ว แล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอ แต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะ เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศหกสี่ สำหรับสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ผู้คำนวณนะคะ ได้คำนวณไว้ให้ เมื่อวัน งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสี่ ที่ผ่านมานะคะ ที่เราให้ไว้ก็คือ ห้าหกเจ็ด นะคะ เขามา ศูนย์ สาม เจ็ด เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเดินต่อนะคะ ผู้คำนวณจึงนำสูตรนี้นะคะ มาคำนวณให้ท่านต่อในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศหกสี่ และเราใช้ชื่อว่าสูตรหลักหน่วยบนเดินต่อนะคะ ตัวเลขที่เราได้ไว้ก็คือ สาม สี่ และ ห้า เขาจะมาหรือไม่นะคะ เขาจะสามารถเดินต่อได้หรือไม่ เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการจดสูตรนะคะ หรือยังไม่ได้จดนะคะ <coughs> ทั้งผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ และ เอฟ ซี เก่า ถ้ายังไม่ได้จดสูตรนะคะ จดได้เลยนะคะ สูตรของเรานะคะ เราจะใช้หลักพันบวกด้วยสิบหน้าครั้งที่หนึ่งและบวกด้วยสิบหลังครั้งที่สองเท่ากับ x ตัวที่หนึ่ง ได้เท่าไหร่นะคะ บวกหนึ่งเท่ากับ x ตัวที่สองและบวกอีกหนึ่งเท่ากับ x ตัวที่สามนี่คือที่มาของสูตรนะคะ ค่ะและท่านผู้ใดนะคะที่ได้สูตรแล้วนะคะและพอมีเวลาว่างนะคะ ท่านก็ลองทำดูนะคะ ว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่ผิดถูกอย่างไรนะคะท้วงติงเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ต้องบอกขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะ ทุกสูตรที่ผู้คำนวณให้นะคะ ต้องขอย้ำนิดนึงว่าผู้คำนวณมิเคยการันตี ว่าเขาจะต้องมาเสมอไป เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้สติไต่ตองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ ค่ะ และขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดี รับทรัพย์กันทั่วหน้า ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศหกสี่ นี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ และเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ